อ่านะครับคนดูก็ต้องกราบสวัสดีท่านนะครับอยู่ผมซัมเมอร์นะครับ วันนี้นะครับก็จะมีกิจกรรมใหม่เข้ามานะครับคนดูนะนี่นะครับก็จะเป็นชุดคู่หูนะครับ ลมหนาวสถานใจนะครับคนดู มา มีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราจะมาเช็คกันหน่อยละกันนะครับก็เราก็ไม่ได้สุ่มกันนะวันนี้ผมจะมา โอ้แต่จริงๆผมก็มีไปเกือบครึ่งนะคนดูแล้วก็จะมี เคียวด้วยนะคนดูแล้วก็จะมีของใหม่นะครับ
สุ่มไอดีก้ามทองนะครับราคา สี่สิบเก้า บาท ไม่มีเกลือจริงไหม พร้อมปล่อยแล้วนะครับ สุ่มได้เลยนะครับ ได้ก้ามทองชายนะครับน้องๆ เข้ามาดูกันเลยครับ มีก้ามทองจริงด้วยนะครับ คุ้มมากนะครับ รอเติมของนะครับ แล้วก็รีบเข้ามาสุ่มกันเลยนะครับ เว็บนุกเกอร์โซนนะผมนะ รับบริการเติมเพชรนะครับ ผ่าน ยู ไอ ดี นะครับ มีรหัส Free Fire ขายนะครับคนดูนะ งบน้อยหลักร้อยนะครับผมนะ เข้าลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ เว็บนุกเกอร์โซนนะครับ
นี่นะครับคนดูแล้วก็จะมีท่านะครับเป็นท่าล่มนะครับท่าใหม่นะคนดูไม่ใช่ท่าโดดร่มนะคนดูแต่มันเป็นท่าอะไรไม่รู้นี่ ท่านี้เลย เฮ้ย เอาดีท่ามันก็เท่อยู่นะเนี่ย มาแล้วก็จะเป็นส่วนของชุดใหม่นะครับคนดูนะ ถามว่ามันเท่ไหม อืม ยังไม่เท่าไหร่นะคนดูแต่ผมชอบ เสื้อมันดีเสื้อมันดูเท่ดี มาเราจะมาลองสุ่มเรือไป เริ่มต้นกันที่เจ็ดสิบห้าเพชรนะครับคนดู ผมจะเอาในส่วนของเจ็ดสิบห้านี้ บัตรเปลี่ยนชื่อแล้วกันนะครับคนดูนะ มาต่อไป แปดสิบ โอ้ยแปดสิบเลยเหรอ อืมเอานี่ดีกว่าไป ต่อไปนะครับจะเป็นเท่าไหร่ครับแปดสิบห้า สักเอาสักชุดไปไปจัดกันหน่อยจัดกันหน่อย เปิดไปเลยเปิดไปเลย ปึ๊บแปดสิบ เอาบัตรเปลี่ยนชื่อแล้วกันเอ้ยไม่บัตรเปลี่ยนชื่อดิบัตรสร้างห้อง เจ็ดสิบห้าเหรอ เอารถแล้วกันไป โอเคได้รถใหม่มาหนึ่งคันครับเก้าเพชรอ่ะอันนี้เลย โอเคจัดไป มันจะมีบอร์ดด้วยปะเออบอร์ดไปด้วยปะ แล้วอันนี้ด้วยอันนี้ด้วย อันนี้ด้วยอันนี้ด้วย ปึ๊บเหมาหมด ไปกันต่อ อุ้ยต่อไปเป็นชุดอะไรไม่รู้ แปดสิบครับ เอาขอตัวนี้ก่อนแล้วกันไป เฮ้ยอันนี้ชุดมันเท่ดีว่ะผมขอโหลดหน่อยนะ มาต่อไปครับแปดสิบห้าครับ เอาหมวกแล้วกัน หมวกนี้ก็เท่ดีใส่เลย ต่อไปขอเป็นอันนี้ละกัน จะเป็นในส่วนของนะเป็นกระทะนะกระทะหิมะนะ อันนี้ผมไม่รู้ว่ามันเคยมาแล้วยังนะน่าจะมาแล้วมั้งผมว่า อันนี้ดีกว่าไป let's go แปดสิบอ่ะอันนี้ไป เงื้อเป็นอากาศแต่เหมือนจะมาแล้วมั้งเนี่ยมันเก็บเอาสองพันยี่สิบสามนะอู้เก้าเพชร เงื้อครับเก้าเพชรอีกแล้วเปิดไปเลย อันนี้กล่องอุ้ยอันนี้ต้องได้นะครับ ของนี้ต้องเอาต้องจัดครับ ฮึบนี่จัดมาเลยรีไปเลยครับผม สบายกางเกงแล้วก็รองเท้านะยังไม่ได้นะ เอากางเกงไปดีกว่า ต่อไปครับจะเป็นอะไรมาดูกันอุ้ยรองเท้าครับ เดี๋ยวผมเช็คก่อนว่า มันมีของอะไรที่แบบ อุ้ยอันนี้ เหมือนจะเป็นกล่องหรือเปล่า นี่นะครับ มาครับไปกันต่อ มีอะไรน่าสนใจอีกไหมเนี่ยเหมือนจะไม่มีแล้วนะคนดู ผมเอาอันนี้แล้วกัน ปึ๊บ อุ้ย แต่ชุดผู้ชายผมมีแล้วนะอันนี้ อ๋อตัวนี้เหมือนที่เคยมาแล้วนี่หว่า เออเคยมาแล้วนานแล้วเนี่ย อาส่งไปทางไหนแล้วกันไปมีอะไรออกไหม มันซื้อซ้ำได้นะคนดู พอดีเดี๋ยวขอเช็คของก่อน อืม เหมือนจะหมดแล้วนะครับคนดูของกิจกรรมนี้นะครับ อุ้ย ชุดก็ ทรงประมาณนี้เลย เดี๋ยวผมนะครับจะไปสุ่มกิจกรรมนะครับ คู่หูเซียนวานอนเทพหมีนะครับคนดู มา ผมไม่รู้มันจะออกหรือเปล่านะครับ โอ้ยได้มาสิบเก้านะครับคนดู ปึ๊บนี่มันขึ้นขวามือด้วยรอบนี้ใหญ่ดี เออแผ่นนี้ มาหนึ่งพันเพชรจะได้หรือเปล่า ออกยากอยู่พอสมควรเลยนะเนี่ย เฮ้ยอะไรอะ เสียงอะไรไม่รู้ไปกันต่อ มาครับ อึ๊บ โอ้ยของออกเหรอ โอ้ย ยังไม่ได้เลยอ่ะไอตัวนู้นอ่ะ อึ๊บหืม โอ้ย นี่ชุดเซียนเหรอเนี่ย ยิงชุดหมีก็เท่นะคนดู แถมหัวมันไว้ใช้ได้หลายด้วย ชุดนี้ผม ผมไม่รู้ผมจะเอามาทำอะไรอ่ะ มันแต่งกับไอ้ตัวไหนเข้าบ้าง เดี๋ยวผมขออนุญาตแลกชุดหมีแล้วกันนะครับคนดู นี่เลยเปิดไปเลยนะครับ ใส่แค่หัวพอ ไหนขอเช็คหน่อยดิเท่ปะ โอ้ย เอาเรื่องอยู่นะเนี่ย เซิร์ฟเขายังไม่ได้โหลดเลยขอโหลดสักครู่ละกัน แต่งกับตัวอะไรเข้าบ้าง เฮ้ย ใส่กับเสื้อแรงอะ จะเป็นยังไงเนาะถ้าใส่แล้วอะ เฮ้ยหัวมันลอยๆอะ แล้วก็มันก็ถือว่าโอ้ ถือว่าโอเคนะ เออมันเหมือนคนใส่หัวดีมันไม่ได้แบบโล่งไปเลย เออเท่ดิ ผมว่านู้นน่าจะหมดเยอะอยู่ แล้วก็จะมีของนะแบบนี้ แต่ผมก็ใส่อันเดิมดีนะผมว่า เอาไปไหนแล้ววะ ไอหัวไอหัวไอหัวนั่นผมหายไปไหนเนี่ย มันอยู่ไหนวะคนดูมันสีอะไรอ่ะสีม่วงปะ โอ้ยขี้เกียจหาวะ โหลดอีกนี้นะแล้วกัน ทรัพยากรโอ้โหหน้ากากก็ หน้ากากก็ยังไม่โหลดเหรอใส่หน้ากากดำ มา นี่ปืนอาร์คเหรอผมเพิ่งรู้นะเนี่ย เดี๋ยวผมจะมาขอสุ่มปืนอาร์คหน่อยละกันนะครับ คนดูมาเลยดีกว่า รวบรวมทุกกิจกรรมนะครับอันนี้นะครับ เอาไปด้วยความไวแล้วกันนะครับกิจกรรมนี้ เดี๋ยวผมขออนุญาตไม่ขอไม่ขึ้นนะคนดูปะ อ่ะ มา ทั้งหมดใช้อะไรวะ อุ้ยได้เยอะนะเมื่อกี้ โอ้ยเกินไปนิดนึง มาคนดู ฟื้บแรกมาเลยครับอาร์คนะครับ อาร์คตัวใหม่นะคนดู แล้วก็จะมีตัวเก่านะครับ อันนี้จะเป็น damage สองเจาะเกราะหนึ่งลดระยะหนึ่งนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นอัตรายิงสอง damage หนึ่ง อันนี้ damage สองแม่นยำหนึ่งนะครับ แต่จริงผมมีอาร์คอีกตัวหนึ่งอยู่เนาะ โอ้ยอาร์คทองเหรอ นี่มันอาร์คในตู้อีโวนี่หว่า นี่กล้องอะไรโอเค เฮ้ยอันนี้ก็เท่อยู่นะ ไอตัวนี้เหมือนผมมี อีกสองตัวแต่ผมไม่มีตัวนี้นะ อันนี้คือมันมายกเซตตู้อีโวนะคุณดูเนี่ย เนี่ยเนี่ยเซตตู้อีโวเลย เนี่ย แต่อันนี้คุ้นๆเหมือนผม เหมือนผมจะมีอยู่นะ เดี๋ยวผมเช็คแป๊บนึงนะ จำไม่ได้ปืนเยอะเกิน มีไหมมีไหม อ๋อผมไม่มีผมมีตัวนี้แทนนะครับ โอเคแปลว่าตัวนี้มาใหม่ ผมใส่ตัวนี้แล้วกันมันดู ดูดิ มันก็ดูเท่นะคุณดูเออ อันนี้ขั้นขั้นใหม่ยังอ่ะอ๋อยังขั้นเดิมอยู่ โอเคโอเคเดี๋ยวกดรับหน่อย รับครบยังโอเคครบครับแล้วทุย <laughs> พูดอะไรวะครบครับครับแคป เดี๋ยวเช็คก่อนมีกิจกรรมไหนอีกหรือเปล่านะครับ ที่ผมยังไม่ได้ รีวิวนะครับ โอ้โหมันมีของใหม่มากมาเยอะมากนะคนดูบอกก่อนเลย แพทเนี่ย ไม่ได้รีวิวเลย เห็นเขาบอกว่ามีอะไรนะออลงออร่าด้วย อันไหนวะสี่สี่อันนี้อะไร บัตรสร้างห้องบัตรสร้างห้อง โอ้ย ผมอยากได้อะไรอ่ะอยากได้กระเป๋าวะ กระเป๋ามันเท่ดีว่ะ โอ้เดี๋ยวต้องอะไรเนี่ย login สิบสองลิตรห้าวันคือไม่ได้ login Free Fire มานานมากเลยอุ้ย อันนี้เป็น item code นะครับคุณดูใช่ปะ มันจะใช่วะโอ้ไม่ใช่โค้ดนี่มันต้องเล่น แลก skin ปืนได้ โอเคมีอะไรไหม โอ้ยนี่นะครับคุณดูนี่ผมเจอแล้วเมื่อกี้เป็นไหนวะ นี่นะครับคุณดู ล่าแสงเหนือนะครับในเกาะสวรรค์นะครับคุณดูนะนะครับเก็บเหรียญ เอฟ เอฟ นะครับที่แท่นตรงนี้นะคุณดู นี่นะให้ครบสามจุดนะครับเพื่อรับ buff นะครับคุณดูประเภท buff จะขึ้น คือขึ้นอยู่กับสีนะครับกับสีแสงนะครับก็คือมันคือสีแสงเหนือนะคนดูนะ ที่อยู่บนท้องฟ้านะครับซึ่งจะเปลี่ยนไปทุกวันนะครับคนดู นี่นะครับถ้าสีแสงเหนือเป็นสีน้ำเงินแบบนี้นะครับคนดู ในโหมดทั่วไปนะครับ เครื่องสร้าง ice wall นะครับจะได้รับ ค่าประสบการณ์เพิ่มนะครับ ศูนย์จุดห้า หน่วยนะอันนี้ก็ไม่ทราบกันว่ามันประมาณไหนนะแล้วก็ถ้าเป็นสีสีก็ได้รับ ice wall หนึ่งอันนะครับเมื่อเริ่มเกมแต่ละรอบนะครับ แต่ก็ถ้ามันเป็นสีแสงสีเขียวแบบนี้นะครับ โหมดทั่วไปและโหมดสีสีนะครับจะได้ buff ฟื้นฟูนะครับ สอง อี พี นะคุณดู อี พี นะย้ำว่า อี พี ก็คือเห็ดของเรานะครับต่อวินาทีนะเออ สอง อี พี ต่อวินาทีก็เหมือนรับ buff เพิ่มนะครับแล้วก็ถ้าเป็นแสงสีแบบนี้นะครับคุณดูเขาบอกว่ามันเป็นแสงสีแดงนะแต่จริงๆมันออกม่วงๆฟ้าๆเขียวๆผสมกันนะเนี่ย มันผสมกันอะไรแบบเนี้ย ก็ถ้าเราเล่นของตัวนี้ในวันนี้นะก็คือโหมดทั่วไปแล้วสี่สี่นะครับ จะเจาะเกราะเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคุณดู โหเหมือนเรารับ buff เพิ่มนะครับคุณดูนะถ้าใครอยากลองเล่นก็ไปลองเล่นดูกันได้นะครับคุณดูนะนี่นะครับ buff แสงเหนือนะครับคุณดู ก็นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับอ๋อนี่มันอยู่ตรงนี้สำหรับคลิปนี้นะพี่ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับใครชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ให้ SUMMER Gamer นะครับไว้เจอใหม่คลิปหน้านะครับถ้ามีคลิปดีๆแบบนี้มาเดี๋ยวพี่จะมารีวิวให้ดูใหม่นะครับก็อันนั้นให้ตามไปนานนะครับเจอกันใหม่ครับ See you again ครับ